สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบระดับชั้นป สาม กันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ ครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะ ครูชื่อครูกุลิศลาเกิดโสภาค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูหวานก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนยังจำหลักการแก้โจทย์ปัญหากันได้อยู่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการหาคำตอบ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาคำตอบนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ฉบับ แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า ฉบับ สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้ค่ะ โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แล้วโจทย์บอกอะไรคะนักเรียน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ฉบับ แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า ฉบับครับ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน หาได้จาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บวกกับ แปดพันสามร้อยเก้า ครับ ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บวก แปดพันสามร้อยเก้า เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอกคือสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ฉบับ แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า ฉบับ สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็นำ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ มาบวกกับ แปดพันสามร้อยเก้า เท่ากับ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสาม ฉบับ พอนักเรียนได้คำตอบแล้วอย่าลืมตอบมาตอบกันนะคะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองค่ะ พัดลมไอเย็นยี่ห้อเดียวกันสองเครื่อง เครื่องใหญ่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องใหญ่ราคามากกว่าเครื่องเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาท เครื่องเล็กราคาเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน พัดลมเครื่องเล็กราคาเท่าไหร่ครับ ต่อไปโจทย์บอกอะไรเราคะนักเรียน พัดลมไอเย็นยี่ห้อเดียวกันสองเครื่อง เครื่องใหญ่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องใหญ่ราคามากกว่าเครื่องเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน หาได้จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย ได้เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอก พัดลมไอเย็นเครื่องใหญ่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เครื่องใหญ่ราคามากกว่าเครื่องเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาท เครื่องเล็กราคาเราก็จะหาได้จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมตอบอบตอบนะคะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ขุนเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขุนปิดบัญชีได้เงิน สองหมื่นสี่ร้อยห้า บาท ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาท โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาทครับ แล้วโจทย์บอกอะไรเราคะนักเรียน ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขุนปิดบัญชีได้เงิน สองหมื่นสี่ร้อยห้า บาทครับ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน หาได้จาก สองหมื่นสี่ร้อยห้า ลบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สองหมื่นสี่ร้อยห้า ลบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอก ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขุนปิดบัญชีได้เงิน สองหมื่นสี่ร้อยห้า บาท ขุนได้เงินเพิ่มมา เราก็จะต้องนำ สองหมื่นสี่ร้อยห้า บาท ลบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท อย่าลืมตอบอบตอบนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอเข้าใจวิธีการทำโจทย์ปัญหาเรื่องการบวกและการลบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ